สวัสดีครับผม gorf Vlog นะครับวันนี้เรามาตกปลากัน ที่เดิมสะพาน สะพานวัดกลางนะครับ ได้ปลามาสองตัวนะครับ อาหารนะครับ อาหารก็เป็นสูตร ขนมปังมะพร้าวนะครับใส่ลำระเบิดนิดหน่อยนะครับ อันนี้พูดไกลกล้องนะครับเพราะว่าคนเยอะนะครับเขิน ก็วันนี้ก็เงียบๆนะครับน้ำแดงนะครับ เป็น ต้นฤดูหนาวครับที่น้ำหลาก น้ำก็จะแดงๆนะครับ ส่วนใหญ่ปลาก็จะเริ่มลงมาจากภาคเหนือนะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังจะเจอสวะนะครับลอยไปที่สายเอ็นนะครับ นี่ก็เป็นวันว่างๆนะครับวันหยุด เราก็มา ตกปลานะครับ ทำกิจกรรม ว่างๆนะครับ เห็นใบตั้งๆไหมฮะ ลอดสายเอ็นไปนิดเดียวเองครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้ วันจันทร์นะครับส่วนใหญ่ก็ เป็นวันทำงานนะครับผมเป็นเวรอยู่พอดีนะ นี่ก็บรรยากาศนะครับสะพานเหมือนเดิม สวยๆนะครับ วันนี้ไปเงียบๆนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายอีกทีตอน ตอนตอนเลิกเลย สวยครับบรรยากาศ บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาตอนเย็นนี่สวยนะครับอันนี้ตอน นี้ประมาณบ่าย บ่ายสาม บ่ายสองบ่ายสามนะครับ เป็นเบ็ด เออ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีนะครับผมเดี๋ยว เจออีกทีตอน อืมสวะกำลังมานะครับ ถ้าไม่ดีเดี๋ยวก็ ถ้ามาเยอะก็ เทเหยื่อทิ้งนะครับกลับบ้านนอน ปลูกต้นไม้ต่อนะครับ เดี๋ยวสวะกองเนี้ยมันจะลอยมาติดกันตรงนี้นะครับ อ่า โอเคครับเดี๋ยวเจอกันตอนเลิกเลยครับผม อ่ากลับมาเลยนะครับผมอันนี้คือ สวะนะครับลอยมาไม่ติดไม่หยุดเลยนะ สวะมันเยอะนะครับ ตอนเนี้ยน้ำมันลงนะครับ เกสวะนะ จะลอยไปทางทางขวานะครับน้ำลงนะแต่น้ำก็ขึ้นด้วยนะครับนี่ กระชังใกล้จมแล้ว เพราะว่านี่นะครับ น้ำลงนะครับกับ น้ำที่ปล่อยมาจากภาคเหนือนะครับ น้ำมันจะปล่อยมาแรงอ่ะ ตอนเนี้ยพอน้ำมันลงมันลงไม่ทันนะครับ นี่ มันจะท่วมเข้าไปถึงกระป๋อง ถึงตู้กระป๋องอุปกรณ์เราแล้วนะครับ น้ำมันลงนะครับแต่น้ำมันขึ้นด้วยนะ ปีนี้ก็จะน้ำมากนะครับแต่ว่า มันอาจจะลงทะเลหมดนะ นี่โอ้โห เดี๋ยวสวะมาเยอะกว่านี้คงจะตกไม่ได้นะครับเจอกันอีกทีนะครับผม นี่มาดูนะครับป้าเขาใช้เรือไล่สวะนะครับ นี่ต้องใช้วิธีการวางแบบนี้แล้วนะครับ วาง balance เบ็ดไว้บน ที่วางนะครับ มันข้อดีมันวัดง่ายนะครับ มันแค่ยกก็วัดได้แล้วนี่คือป้า อ่าไล่อย่างนี้นะครับ น้ำก็ขึ้นมานะครับ นี่แหละ ตอนนี้ยังไม่เป็นปัญหานะครับเป็นน้ำลงนะ เดี๋ยวถ้าน้ำขึ้นนะครับ แต่น้ำลงอย่างนี้นะมันจะดันกัน แล้วเดี๋ยวมันจะเกิด ล้นตลิ่งนะครับ นี่ป้า ก็มีท่วมชายแม่น้ำแน่ครับปีนี้ ถือว่าพักบ้านพักริมชายหาดนะครับ ได้ได้สองตัวเหมือนเดิมนะครับ ปลามนิ่งนะครับ สวะมาอีกแล้ว ดูนี้ลาไปก่อนดีกว่าครับผม เพราะว่าดูหน้าเราจะไม่ได้ปลาแล้ว นะติดตามมันสบายๆนะครับ GORF Vlog นะครับ นี่ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม มี เรามีหลาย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 อย่างนะครับให้ดูนะครับ คือว่าใช้การใช้ชีวิตนะครับผม อ่าแล้วก็จะมีการปลูกต้นไม้ตกปลานะครับขับรถเที่ยวนะครับ หลายอย่างนะครับจะทำให้ดูนะครับ บางอย่างไม่รู้เราก็แชร์ได้นะครับ ความรู้แรงต่างนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ